ฉันลืมตาก็ว่าไม่ได้ว่าเช้าบางครั้งใจก็เหงาพอคิดถึงเราภาพเธอก็ลอยมาไกลๆที่ดูนาฬิกาก็ได้เวลาก็เพื่อจะหาเธอที่เรากินแล้วรักกันกัน จะให้อุ่นใจตอนคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายว่า ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน ร้องได้ร้องมาว่า ใจไปยังก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ อ้าวชลบุรีขอเสียงหน่อยเลย เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเขานอนตอนดับไฟฉันก็ยังให้เธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันว่า ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ Yeah บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือ Hey you baby ได้ลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันเฝ้าแต่คอยถึงเธอคนนี้อย่างทุกนาทีอะ baby ไม่อาจจะลบไม่อาจจะงานเธอมาทุกเธอเลย baby ไม่แค่ไม่คิดถึงก็ยังละเมออยู่ตรงนี้คือที่เข็มนาฬิกายังเดินไปยังเป็นเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน twenty-four seven ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น ไม่ขอแพ้สักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน สุดท้ายแล้วมาพบกัน ก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในที่มีเจ้าของสุดท้ายมารักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายไป ก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night เธอเข้ามานั้นนอนเดินยังไงได้ ไม่ต้องใครหัวใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ สวัสดีครับ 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 ผมซีดีเดอะสตาร์สิบครับผม ครับผมวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาชลบุรีอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เมื่อวานก็เพิ่งมาไปแล้วรอบหนึ่งใครได้มาดูเมื่อวานบ้างไหนขอดูมือหน่อย โหน่ารักอ่ะ รักตายเลยอย่างเงี้ย อ๋อ ครับผมวันนี้ซีดีเตรียมเพลงมาเยอะแยะมากมายเลยมาชิคกี้ดาวฟ้าฟิวจักรดิ้วติ้งหน่องกับทุกคนนะ ทุกคนต้องสัญญากับผมก่อนว่าจะมันไปด้วยกันสัญญาไหม อ่าถ้าผมร้องเพลงช้าไปใครร้องผมใครช่วยผมร้องได้ช่วยผมร้องด้วยได้ไหมครับ ถ้าผมร้องเพลงเร็วใคร dance ได้ออก step dance มาเลยโอเคปะ อ่าโอเคนะครับครับผมเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยผมร้องดังๆเลยเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้นะครับก็ช่วยผมร้องด้วยกันนะครับกับเพลงนี้ที่มีชื่อเพลงว่ากาลเวลาครับผม เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่กาลเวลา อาจจะมีเราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ เอากรีดหน่อยได้ไหม ฉันจำวันเหล่ นั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจจะมีเราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแทนความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆเสมอ ขออภัยครับ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ใน วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอเหงาทุกทีที่เธอเหงา เธอมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ชอบไหมครับ อ่าขอบคุณมากครับ วันนี้อยากถามว่าใครใครมา Central Chonburi เป็นครั้งแรกป่ะครับ อ๋อไม่เคยมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกทางให้เลยกันว่าห้องน้ำไปทางไหนนะครับ ผมมามาแล้วไงเมื่อวานครั้งหนึ่งนะฮะก็ห้องน้ำอ่ะอยู่อยู่ตรงโน้น ห้องน้ำชายอยู่ตรงโน้น ถ้าห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงอยู่ตรงโน้น <laughs> วันนี้ใส่เสื้อกล้ามมาไงอ่าเท่นิดหน่อยนะฮะดูแล้วโอ้โห พอได้ไหมพอได้ไหม อะไรนะ นิดนึงเหรอเดี๋ยวถ่ายรูปให้สวยแป๊บนึงขอวิดพื้นก่อน อะไร จุ๊บหมี่เหลืองเหรอฮะพวกถือป้ายเนี่ยฮะ ครับผมวันนี้ดีใจมากจริงๆนะครับที่ได้มาเจอชาวชลบุรีทุกคนนะครับสวัสดีแฟนคลับพี่เต้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพลงต่อไปนี่เป็นเพลงมันแล้วนะฮะครับผมถ้าใครร้องได้ก็ร้องได้เลยนะครับถ้าใครเต้นได้ก็ลุกขึ้นมาแดนเลยนะครับโอเคไหมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้นะครับผมแล้วก็อยากจะให้ช่วยผมร้องด้วยดังๆเลยกันนะครับเพลงนี้รับรองว่ามันชัวร์เฟี้ยวฟ้าวฟันฝุดๆไปมันกันเลยครับผมกับเพลงจังหวะหัวใจ อยู่อยู่ใจกันที่รักเขาว่าเธอมันน่ารักอยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่ก็มาแกล้งคุณไม่เกิดได้ง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยแล้วเสียงมาแล้ว รู้ใจร้อนแรงจุดแสงให้ทุกคน เห็นเธอชนเข้าจะสิ่งที่พบเธอ โยกที่ย้ายที่เธอเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย เขาต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักเธอจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มันนั้นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม เพราะใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงเธอไม่ต้องมาอายแหละก็แค่อยากรู้จังหวะอยากรู้จักได้ไหมล่ะไม่ได้บอกเป็นจังหวะไม่ใช่โดยวัวแหละที่มันกันแล้วประหลาดผมจะไงรับทราบได้ได้ป่ะเฮ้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  ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายล่องลอยไม่
ชัวร์ว่าไงจ๊ะ กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักให้เธอลองไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม เพราะใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะไร แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ใจฉันเต้นไปขอดูสองมือได้ไหมฉันว่าเธอก็มีอาการ สองมือมาสองมือมาใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะอะไรจ๊ะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มันไม่มีใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม อีกอย่างหัวใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ขอบคุณครับ ครับผม วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับงาน Aeon นะครับผมที่ให้ผมได้มามอบความสุขกับทุกคนนะครับได้มาเจอชาวชลบุรีที่น่ารักแบบนี้ทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เสียสละเวลามานะครับให้กำลังใจผมแล้วก็พี่เต้นะครับผมก็หนีมาแล้ว อะไร ทำไมจะไม่เจอก็เห็นหมีอยู่เนี่ย เออ มันไม่ใช่หมีเหรอแล้วอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่หมีอันนี้หมู ล้อเล่นล้อเล่นเอาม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 านะขอนะขอนะขอนะเอามา แหมขี้น้อยใจขี้น้อยใจขอบคุณครับ อ๋อลิงลิงลิงอ๋อลิง ครับ เอามาขอกอดใช่ไหม ขอกอดแล้วไซคอมายังไง อ๋อ เอฟ ซี พัทยาขอบคุณมากครับใครมาจากพัทยาไหนขอดูมือหน่อย ขอบคุณมากครับผมที่มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณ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 ครับ ครับ ขอบคุณครับน่ารักอ่ะขอบคุณครับครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยดอกไม้ตก ขอบคุณครับอึ๊บ ครับ ขอบคุณครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณงาน Aeon มากมากมากๆเลยนะครับที่ ยังไม่หมดใช่ไหมโอเคได้ได้ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ มา ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณงาน Aeon มากนะครับ สี่รอบแล้วไม่ได้ขอบคุณสักทีนะครับที่มาให้ให้ซีดีได้มามอบความสุขกับทุกคนนะครับผมก็วันนี้สนุกกันไหมครับ ได้อยู่นะครับผมก็คิดว่าโอกาสหน้าคงจะได้พบเจอกันใหม่นะครับขอบคุณชาวชลบุรีทุกคนนะครับผมขอบคุณชั้นสองชั้นสามนะครับผม รู้ว่าข้างล่างมันเต็มนะครับถ้าลงมาข้างล่างไม่ได้ไม่เป็นไรลงมาข้างในหัวใจของผมแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ พี่แต่ละคนแบบหน้าแบบ เหมือน feeling ประมาณอะไรของมึงวะเนี่ยประมาณเนี้ย ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม นะฮะครับหมีขอบคุณครับ ลิงลิงลิง ครับผมสุดท้ายแล้วเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนแบบว่ามันได้แน่นอนแบบว่าเป็นเพลงแบบว่าทุกคนต้องรู้จักอ่ะเอางี้ดีกว่าข้างข้างหน้านี้ลุกขึ้นมาเต้นได้ไหมได้ไหมลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเร็วไม่ลุกผมไม่ร้องเอาดิ อ๋อเดี๋ยวบางคนข้างหลังใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรครับผมถ้าตรงถ้าวันนี้ตรงใครยืนตรงนี้เต้นได้เต้นเลยนะครับชื่อเพลงว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทร ครับผม แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะหลีกมาไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ขอทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหาว่ายังไงจ๊ะดังๆมา สุดยอดอะมา แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เฮ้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 ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรัก ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกด้วยเลยจ้ะ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนเสี้ยวผมมีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไปก่อนแหละดีว่ายังไงดังๆมาแล้ว ส่งสายมาหน่อยช่วยน้องหน่อยเร็ว แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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 ฉันกำลังเข้าสู่ ร้องไม่ดังผมไม่เต้นนะ ดังมากกว่านี้ไหม ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย โซโล่หน่อยเร็ว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงหลอดใจว่า แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไง เฮ้เฮ้เฮ้ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย พร้อมกัน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงหลอดสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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  ดังกว่านี้ได้ไหมเฮ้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  เบาไปเบาไปทดสอบช่วยร้องหน่อยได้ไหม เฮ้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 ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าสุดท้ายสุดท้าย